สวัสดีครับ พอดียังไม่ได้ชุดสีมาเพิ่งเริ่มขึ้นโครงก็เลย อยากจะทำคลิป ให้ หลายๆคนได้ดูเผื่อใครอยากจะปั้นหรือว่าหาเวลาหาโครงนะครับ เพราะว่า LS 125 เนี่ย เขาจะมีปัญหาการผุกร่อน ที่ตรงนี้ครับ นะ เนี่ยตรงเนี้ย มันจะผุเป็นสนิมแล้วผุ ครับ ตรงเนี้ยจะมีปัญหา อันนั้นก็เลยทำคลิปนี้ขึ้นมาเพื่อที่จะให้ รู้ว่า โครงใหม่โครงเก่าอ่ะโครงตัวใหม่โครงตัวเก่ามันต่างกันตรงไหนนะครับ ก็ LS มีอยู่ 3 ตัวคือ LS 125R LS 125T แล้วก็ LS ตัวสุดท้าย 125D ดูตรงไหนครับ ดูที่เลขคอครับ ที่คอเนี่ยจะมีเลขคอ มีเลขคอแล้วก็ตาม มีเลขรหัสนะครับ เป็น LS 125D นะครับ แต่ถ้าเป็นตัวเก่าก็จะเป็น LS 125T อยู่ตรงนี้แล้วก็ตามด้วยเลขคอครับ อยู่ตรงนี้ครับ อยู่ตรงแผงตรงนี้นะครับ นี่หนึ่งและจุดสังเกตว่าตัวนี้เป็นตัวเก่าตัวใหม่ครับ เพราะว่าตัวแรกเลยก็คือ R ตัวที่ 2 คือ T ตัวที่ 3 คือ D ครับผมของผมนี่มันเป็นตัว D นะครับ เป็นตัว D ทำไมต้องทำคลิปนี้ขึ้นมาทำไมต้องดูว่าตัวเก่าตัวใหม่ คืออายุงานครับ พออายุมากๆเนี่ย สมมุติเป็นตัว R เนี่ยอายุงานมันเยอะ อายุงานมันเยอะมันหลายสิบปีเนี่ย มันก็จะเกิดการผุตรงนี้ครับ เวลาเลือกซื้อให้ดูตรงนี้ครับ ตรงนี้มีปัญหาไหมผุไหมนะครับ สนิมกินมันจะทะลุครับ พอมันทะลุแล้วก็ถ้ามีช่างฝีมือดีๆ ก็แก้ไขปัญหาได้ แต่ถ้าว่าเราหาช่างไม่ได้มันก็เสียไปเปล่าๆนะครับ ตรงนี้คนขายเขาก็ขายตามสภาพมานะครับ คือมันผุได้ยังไง LS มีตรงนี้ครับ เห็นไหมครับที่ข้างเฟรมเนี่ย ที่ข้างโครงเขาเนี่ย เขาจะมีรูอยู่ ครับ มีรูพวกนี้ครับ มีรูอยู่เศษฝุ่น เศษขยะละอองน้ำอะไรก็แล้วแต่เข้าไปในเนี้ย เข้าไปก็จะไหลลงมาสะสมอยู่ตรงนี้ นะครับ สะสมมันสะสมได้ยังไง เพราะว่ารูข้างล่างนะครับ มันจะมีรูอยู่ รูระบายอยู่ตรงนี้มันรูเล็กครับ รูมันเล็กนิดเดียว เท่ากับ ซี่ลวดรถยังใหญ่เลย ซี่ลวดรถเนี่ยยังใหญ่กว่ารูนี่เลย เอ๊ะมันระบายไม่ทันมันก็ตัน พอตันแล้วมันก็สะสมอยู่ในนี้นะครับ เวลาเราล้างน้ำไปปนกับฝุ่นมันก็จะกลายเป็นสนิมนะครับ วิธีการแก้ไขก็คือถ้าได้มาก็ใช้หรือว่าเจาะรูตรงเนี้ย ผมว่าเจาะให้ใหญ่ให้ได้สักน็อตเบอร์ 10อ่ะ เจาะข้างล่างนะครับ ใต้รูเนี้ยใต้เนี้ยมันจะมีรูเดิมมันอยู่ เจาะเข้าไปเลย เพื่อที่จะให้น้ำมันระบายออกเวลาเราล้าง แต่ถ้ามีโอกาสเวลา ล้างหรือว่าเวลาทำความสะอาดก็ใช้ถังลมเป่าที่รูแล้วเนี่ยรูที่เราเจาะเนี่ยเป่าย้อนสักนิดนึงมันก็จะช่วยให้เกิดการโล่งแล้วก็ไม่เกิดการสะสมทำให้มันเกิดอาการผุครับผมทีนี้จะดูยังไงมันต่างกันว่า LS ตัวนี้ตัวไหนนะครับก็1ดูที่แผงคอดูที่เลขคอที่ผมบอกนะครับถ้าตัว D นี่คือตัวสุดท้ายก่อนตัว D ก็จะเป็นตัว T หลังจากตัว T ก็จะเป็นตัว D นะครับและอีกอย่างหนึ่งจุดสังเกต ถ้าเป็นตัว D ถ้าผมจำไม่ผิด ตัว R จะไม่มีนะครับตัว R ตัว T จะไม่มีตัว D มันจะมีหูนี้ก็จะรับ กับ เฟรมท้ายมันตัวนี้ไว้ล็อกตัวเฟรมท้ายใต้ถังเนี่ยฮะตรงนี้ นะครับมีหูล็อกนี่หนึ่งจุดอีกจุดที่2พอจะสังเกตได้ก็คือ หูยึดท่อครับ หูยึดท่อ เห็นไหมครับ เนี่ยฮะ นี่หูยึดท่อของตัว D จะเป็นแป๊บกลมๆแล้วก็มีบูทยางอยู่ข้างในแล้วก็มายึดกับน็อตเพื่อจะยึดท่อไอเสียแต่ถ้าเป็นตัว 125R ตัว 125R เนี่ยไอ้ 25T ที่ผมมีนะผมพูดถึงตัว T ตัว R ผมก็ยังไม่ได้เคยรื้อดูตัว T เนี่ยมันก็จะเป็นแป้นมาเฉยๆเป็นเหล็กแผ่นมาแล้วก็มาเจาะรูตัดน็อตเบอร์ 12ตัดเกียร์น็อตเบอร์ 12 ก็แปะเข้ากับไอ้หูท่อแล้วก็ยึดเข้าตรงนี้เลยแต่ตัว R นี่จะเป็นแบบไอ้ตัว D จะเป็นอย่างนี้ครับ จะเป็นแบบนี้นี่คือข้อสังเกต นะครับส่วนอื่นผมว่าเหมือนกันหมดครับ เหมือนกันหมด เท่าที่ผมสังเกตได้นะเหมือนกันหมดระหว่างตัว R ไอ้ตัว T กับตัว D นะครับแต่ว่ามีข้อแตกต่างอยู่2จุดดูว่าตัวเก่าตัวใหม่ดูตรงนี้ครับแล้วก็ดูที่หูยึดท่อแล้วก็ดูที่ เลขของแผงคอเลขโครงนะครับ มีประมาณนั้นนะครับก็ทำไว้เพราะว่าถ้าเราซื้อเป็นโครงอายุมากๆอย่างโครงตัว R อย่างเงี้ยมันเป็นรุ่นแรกๆเลยเนี่ยมันก็จะมีโอกาส สึกจากตรงนี้แต่ถ้าเป็นตัว D มันก็จะใหม่ขึ้นมาหน่อยนะครับแต่ก็ไม่ใช่เสมอไปนะครับก็อยู่ที่ว่าการใช้งานนะครับว่ารถอยู่ที่ไหนมาจากไหนนะครับถ้าว่าอยู่ในทางฝุ่นเยอะๆมันก็จะ ฝุ่นเศษละอองก็จะเข้าไปในรูนั้นนะฮะรูนั้น แล้วก็ทำการพอเราล้างมันก็จะไปคลุกกันกับดินกับฝุ่นอยู่ในนี้แล้วมันก็จะทำให้ผุง่ายนะครับฉะนั้นเวลาเลือกซื้อโครงอันดับแรกเลย นอกจากดูว่าบิดไม่บิดแล้วก็ดูพวกนี้ครับตรงนี้จุดสำคัญเลย ว่ามันผุไหม นะครับเมื่อได้มาก็มาล้างทำความสะอาดก่อนทำสีผมก็แนะนำว่าควรจะเจาะ รูตรงนี้ให้ใหญ่ขึ้นนะครับให้ใหญ่ขึ้นเพื่อจะระบายน้ำระบายเศษฝุ่นละอองผงละอองตรงนี้นะครับโอเคครับ เดี๋ยว มีโอกาสทำอีก คลิปหนึ่งว่าถ้าจะแปลง ชุดสีจาก 125 T เป็น 125D ต้องเปลี่ยนตรงไหนยังไงบ้างขอบคุณครับ